เพลงกวิตาโดนแซะรีบแต่งเพราะแฟนหนุ่มรวย มีกระแสข่าวว่าแต่งงานฟ้าผ่าจริงไหม เพลงบอกว่าก็ไม่ผ่านะคะ เพราะว่าจริงๆมีการขอตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็มีการเตรียมงานมาเกือบปี แต่อาจจะเป็นเพราะด้วยคบกันมานาน แต่ไม่เคยเปิดตัวซ่อนไว้ตลอด ไม่ได้เปิดเผยเรื่องของความรัก มาเปิดอีกทีก็คือแต่งงานเลย คนที่ไม่ได้ติดตามเรามาตั้งแต่แรก ก็อาจจะไม่ทราบ แต่งงานกระทันหัน คนก็เลยมองว่าท้องหรือเปล่า เพลงใช่ค่ะ คนที่เป็นนักแสดงก็จะชอบโดนประมาณนี้ จริงๆ หนูไม่ได้ท้องนะคะ แค่อ้วนเฉยๆ เพลงคบกับสามีมานานแค่ไหนแล้ว เพลงบอกว่าจริงๆ ถ้าตั้งแต่รู้จักกัน นับรวมก็ประมาณ 16-17 ปี ตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ แต่ว่าคงไม่ถึงขนาดนับว่าเป็นแฟนกันตั้งแต่วันไหน คือมันยาวนานมาก บางช่วงก็เป็นเพื่อนกัน บางช่วงก็เป็นแฟนกัน บางช่วงทะเลาะกัน เลิกกันไปก็มี ก็เลยไม่ได้นับว่าเราเริ่มคบกันตั้งแต่ช่วงไหน แต่งงานเพราะความรักไม่ได้ท้องก่อนแต่งใช่ไหม เพลงบอกว่าใช่ค่ะ แต่งงานเพราะความรักไม่ได้ท้องก่อนแต่ง ฝ่ายครอบครัวคุณสามีว่ายังไงบ้างกับกระแสข่าวแบบนี้ เพลงบอกว่าหนูว่าเขาคงไม่ชินกับการที่จะถูกพูดถึงจากคนที่ไม่ได้รู้จักเขา แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็มองเราเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วคือรู้จักกันตั้งแต่เด็ก เขาก็รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นยังไง แล้วเขาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองรวย เขาก็คงไม่คิดว่าหนูหรือใครจะมาเกาะเขาอยู่แล้ว ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของเขาก็น่ารักมาก และค่อนข้างที่จะสมัยใหม่ เลี้ยงลูกแบบวัยรุ่น เข้าใจคุยกันเหมือนเพื่อน แล้วก็ค่อนข้างทันข่าวตามโลกโซเชียล เขาก็เข้าใจว่าสมัยนี้ข่าวจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว จากแฟนเปลี่ยนเป็นคู่สามีภรรยา ความรู้สึกต่างกันไหม เพลงบอกว่าเพลงมองว่ามันแปลกไปมากกว่า เพราะเราคบกันมา 16 ปี รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเพลงยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม ประมาณม.2 ม.3 เราค่อนข้างชินกับครอบครัวเขา ชินกับตัวเขา เลยไม่ได้รู้สึกว่าไม่อบอุ่น ด้วยความที่เป็นคนที่คุ้นเคยกัน มันมีความแปลกตรงที่ปกติเราเคยกลับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้กลับบ้านแล้ว มันกลายเป็นความคิดถึงบ้านมาก ฝากฝันน้องชายให้ดูแลบ้าน ดูแลพ่อแม่ฝากเยอะมาก เพลงแอบเห็นบางคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเพลงว่าชอบแบบนี้เหรอ ชอบคนรวยๆเหรอ คืออ่านแล้วรู้สึกแย่มากค่ะ อยากจะบอกตรงนี้ว่าช่วยดูนิดนึง เรามีแฮชแท็กว่าเพลงรัก 16 ปี เราคบกันมาตั้งนานแล้ว มีการวางแผนมาก่อนหน้านี้เป็นปี ไม่ใช่มาแต่งสายฟ้าแลบ เพลงก็เคยเห็นคอมเมนต์แบบนี้กับคนอื่น ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่ามันเป็นเรื่องดีๆ ไม่น่าจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ที่เป็นลบอย่างนี้ แล้วบางคนก็มาบอกว่าไม่เคยเห็นเปิดตัวเลย ท้องหรือเปล่า ท้องอะไรล่ะ เพลงเล่นมุกกับเพื่อนๆว่านี่แค่อ้วนไม่ได้ท้อง ตอนแรกก็รู้สึกแย่นะคะ แต่สักพักก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ด ยังมีคนที่ยินดีกับเราเยอะมากมาย สามีเราเห็นคอมเมนต์เขามีน้อยใจไหม เพลงให้เขาอ่านเขาก็บอกว่าตลก คนอย่างนี้อย่าไปใส่ใจเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ